สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีนะครับปัญหาข้อกฎหมายนะครับที่จะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับ เราจะเห็นว่าในความผิดฐานฉ้อโกงหรือฉ้อโกงประชาชนนะครับการที่นะครับผู้หลอกลวงเนี่ยนะครับ ได้มีการนะครับส่งข้อความนะหรือว่ามีการนะครับโพสต์นะครับข้อเท็จจริงนะครับ มาหลอกลวงผู้เสียหายนะครับอย่างมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทาง Instagram Facebook นะครับหรือได้มีการนะครับส่งข้อความมาทาง เอส เอ็ม เอส ของเบอร์โทรศัพท์มือถือของเรานะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อผู้เสียหายนะครับได้รับข้อความนะหรือว่าถูกหลอกลวงนะครับตามที่นะครับผู้หลอกลวงนะครับ ได้หลอกลวงนะครับเป็นผลให้นะครับผู้ถูกหลอกลวงนะครับได้รับความเสียหายเสียเงินทองปริมาณมากนะครับ ความผิดฐานฉ้อโกงแล้วก็ความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนนั้นนะครับนอกจากจะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาดังกล่าวแล้วนะครับหากลักษณะการกระทำนะครับมีลักษณะของการนะครับนำข้อมูลนะครับ อันเป็นเท็จนะครับ หรือข้อมูลปลอมนะครับ นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็น ทางโทรศัพท์มือถือหรือว่าทาง แท็บเล็ตหรือทางโน้ตบุ๊กนะครับไม่ว่าจะเป็นทางนะครับโปรแกรมนะครับ แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ Facebook นะครับหรือ Instagram นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะเป็นลักษณะของนะครับมีการนำข้อมูลอันเป็นเท็จนะครับเข้าสู่ในระบบคอมพิวเตอร์นะครับโดยการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชนนะครับทั้งนี้การกระทำดังกล่าวนะครับย่อมเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับหากเป็นลักษณะของการฉ้อโกงอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนแล้วนะครับก็จะเป็นความผิดฐานนำนะครับข้อมูลอันเป็นเท็จ นะครับเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับโดยการ ที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชนนะครับแต่หากเป็นลักษณะของการกระทำความผิดฐานฉ้อโกงธรรมดานะครับก็จะเป็นความผิดฐานนะครับโดยทุจริตนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับโดยการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหนึ่งบุคคลใดนะครับทั้งนี้ตามพระราชบัญญัตินะครับ ว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งความผิดฐานฉ้อโกงและความผิดฐานตามพรบคอมนะครับมาตราสิบสี่วรรคสองนี้นะครับเป็นความผิดต่อส่วนตัวนะครับสามารถนะครับยอมความได้นะครับแล้วก็ถอนคำร้องทุกข์ได้นะครับแต่หากเป็นลักษณะของการกระทำความผิดอันเป็นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนนะครับแล้วก็ความผิดตามพรบคอมนะครับเป็นความผิดอาญาแผ่นดินนะครับไม่สามารถถอนคำร้องทุกข์ได้นะครับ ดังนั้นนะครับผู้เสียหายนะครับซึ่งได้รับความเสียหายจากการกระทำผิด ฐานฉ้อโกงหรือว่าฉ้อโกงประชาชนนะครับก็สามารถแจ้งความดำเนินคดีนะครับต่อพนักงานสอบสวนได้หากท่านมีปัญหา ไม่ได้รับความเป็นธรรม ทางข้อกฎหมายหรือท่านต้องการ ได้รับคำปรึกษาทางข้อกฎหมายท่านสามารถ ติดต่อสายด่วนสำนักงานอัยการสูงสุดได้ที่เบอร์หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดได้ครับสวัสดีครับ